อ่ะนะครับผม ก็ ห่างหายไปกี่วันจำไม่ได้ น่าจะสามวันหรือสี่วันนี่แหละเนาะก็จำไม่ได้เลยครับ นานมาก นานจนจำไม่ได้นะครับผมก็เช่นเคยนะครับผมวันนี้ พบกับร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์สุรินทร์นะครับผมก็เบอร์โทรลงให้ทุกคลิปนะครับผม เบอร์โทรที่ผมลงให้ก็สามารถ add ไลน์ได้นะครับผม add ไลน์เบอร์โทรเลยนะครับ จะเป็น เขาเรียกว่าขึ้นชื่อร้านเลย ขึ้นชื่อร้านมณีเลยนะครับ ร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม ก็จะมีของมานำเสนอนะครับ ของเช็คได้มาเยอะของมาเยอะอยู่ครับ บนรถหกล้อก็ยังมีอยู่นะครับ ข้างในนี่แน่นพอสมควรนะครับ ช่วงนี้ power amp นี่น่าจะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ แท่นได้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ ของเยอะพอสมควรนะครับผมแต่ยังไม่มีเวลาที่จะ เช็คให้มันได้นะครับ เพราะว่าลูกพี่หายไปเยอะนะครับ เหลือแต่ลูกน้องอย่างผมนี่แหละมณีนะครับ ผมเหลือแต่มณีกับพี่เป้พี่เป้ก็เดินไป เดินไป ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวพี่เป้มานะครับ เดี๋ยวผมจะบรรยาย ให้ฟังเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ ผมเอาตู้นี้แขวนให้ดูนะครับ ชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ผมเนี่ย นะครับผม พร้อมชุดแขวนอย่างนี้เลยนะครับ มีหน้าตะแกรงให้ด้วยสีใบข้างในไม่ค่อยสวย แต่ว่าก็ใช้งานได้นะครับสำหรับรากหญ้าเรานะครับ ผม ก็ มีดอกสิบแปดก็มาเยอะแต่ว่าลงคร่าวๆให้ก่อนนะครับ ผม ก็ตามนี้นะครับ ผมก็เดี๋ยว ร่ายยาวไปก็ จะไม่ได้ถ่ายลงนะครับ จะไม่ได้ขายของนะครับ ผม เอฟ ซี ที่รอสายเนี่ยสายเริ่มมาแล้วนะครับ ผมสายเริ่มมาแล้วนะครับทำได้แค่นี้เหลืออีกเป็นกองใหญ่เลยนะครับ ผม อ่ะพี่เป้เริ่มเลย
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีที เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีเอ่อสินค้านะครับผมสินค้าราคาถูกนะครับ นะครับผมนะครับร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมนะ
ลูตรีลูตรี
ก็วันนี้ เอ่อมี mix นำมานำเสนอครับตัวนี้ mix ยามาฮ่า
ไหนดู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 ข้างหลังหน่อย
Soundcraft
ดูข้างหลังหลังเสื้อหน่อย
นะครับผม นะครับ
อ่ะ วันนี้นะครับผมเสื้อร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์ก็มีนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะเหลือแต่เสื้อแขนยาวสีแดงนะครับผมอ๋อ
นะครับ
ตามนี้เลยเบอร์โทร Facebook
นะครับ
Facebook ก็มณีทะเลลำพิมพ์ก็ขึ้นเลยนะครับผมอ่ะ
ครับ
ตามนี้อ่า
นะครับ นี่นะครับวันนี้มานำเสนอนะครับ mix ซาวอะไรนี่ Soundcraft ใช่ไหม
ของ Soundcraft นะครับ
นะครับผมตัวนี้ใช้ใช้งานปกติเลยนะครับ
ตัวนี้ เอฟเฟกต์แท้
เอฟเฟกต์เทนะครับ
มาพร้อมกล่องไหม
มาพร้อมกล่องครับผมตัวนี้นะครับสวยๆด้วยให้ดูเลยครับนี่วื้อ
มาพร้อมกล่อง สวยมาก
นะครับสวยมากนะครับผม
เอ้ยมีบลูทูธไหม
เอ่อตัวนี้ไม่มีบลูทูธมั้งไม่มีเป็น เอ็ม พี สาม นะครับ ยู เอส บี นะครับผม
อ๋อไม่มีบลูทูธนะจ๊ะ
นะ แต่มีเอฟเฟกต์นะครับตัวนี้นะครับสีช่องใหม่นะครับผมอ่ะ
อ่ะ นะครับผมอ่ะโอเค
ท่านใดหาอยู่ก็ทักมากันละกันนะครับผม
หนึ่งพันห้าร้อยบาทเท่านั้นถูกมากนะครับ Soundcraft นะครับผมเอฟเฟกต์แท้
หนึ่งพันห้าร้อยบาท นะ นะครับ นะครับ
เอฟเฟกต์แท้เลยนะครับเสียงดีนะครับผม
นะครับ นะครับ
อันนี้อะไร
ตัวนี้ไม้สายครับผมนี่นะครับ
อันนี้เดี๋ยวเอาอันนี้อันนี้ลอยไปก่อนนะครับผม
นะครับตัวนี้ไม้สายนะครับเป็นของ Sennheiser นะครับผมนี่นะครับใช้งานปกติเสียงดีมากเลย
ไม่รู้ใครเอามาวะ ตัวนี้มือหนึ่งหรือมือสองสวยแท้
นะครับ อันนี้มือสองครับผมมือสองนะครับผม
ผมว่าน่าจะหลายมือโดนเขาจับมานะครับผม
นี่ นะครับ นะครับ อ่ะฮัลโหล check one two สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเสียงดีครับผมนี่ครับนี่นะครับผม
เสียงดีอ่ะขายยังไงขายเลย
ขายคู่นี้ครับเอาคู่ละแปดร้อยบาทรวมส่งไปเลยนะครับ
นะครับผมอ่ะ
แปดร้อยบาทรวมส่งนะครับอ่า
รวมส่งแต่ยังไม่รวมแพ็คนะครับผม
นะครับยังไม่รวมแพ็คนะครับผม
อ่ารวมส่งแต่ยังไม่รวมแพ็คอ่ะ
นะ นะครับใช้งานปกติทั้งคู่เลย
นะครับผมอย่างงงนะครับผม
นะครับ นี่มีคู่เดียวนะครับผม
อืมนะ
อ่ะต่อมาเป็นไมค์ลอยนะครับผมไมค์ลอยของ Shure นะครับ ยู อาร์ สิบสอง ดี นะครับผม
ชัวร์สิบสองดีตัวนี้ตัวท็อปเนี่ยตัวท็อปจะนูนนะครับผม
นะครับ ตัวนี้ไปพร้อมชุดย้ายเสาเลยนะครับมีชุดย้ายเสานะ
มีชุดย้ายเสาหน้านี่นะครับ
นะครับ
อ่ะตัวนี้
นะครับ
จะมีคอเนี่ยยางรองเขาเรียกอะไรกันกระแทกให้ด้วย
การกระแทกให้ด้วย
ซองหนังสวยๆเลย
นะครับสองหนังนั่งซองนะครับ
เออซองหนังสวยๆเลยนะครับผม
นี่ นะครับ Shure นะครับผม Shure อะไรนี่อ่านว่าอะไรไม่ออกนะครับ
เดี๋ยวชรัวแล้ว
นะครับผมอ่ะถ้าได้เอาก็
ชรัวเบรตรา
นะครับทักมาแล้วกันตัวนี้นับ
นะครับผม
หนึ่งพัน บาทนะครับตัวนี้
หนึ่งพันบาททำไมถึงราคาถูก
นะครับถูก
เพราะ
เพราะเพราะอะไรครับตัวนี้รับสัญญาณได้ไกลไหมครับตัวนี้
อ๋อตัวนี้เอาเป็นว่าใช้ได้ทั้งสองตัวนะครับซ้ายขวารับสัญญาณได้ประมาณสิบถึงสิบห้าเมตร
นะครับ นะฮะ
บางทีหนึ่งตัวอาจจะได้ยี่สิบเมตรแล้วแต่พื้นที่
นะครับ
นะครับผม หนึ่งพัน บาทยังไม่รวมส่งนะครับเอา
นะครับ
อุปกรณ์ครบเลย
นี่มีอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์
ไม้สองตัว อะแดปเตอร์นี่ก็ของชัวร์เลยนะครับผมอ่ะโอเคต่อเลยอู้
นะครับ นะครับชั่วนะครับผม อ่ะ นะครับ
ปีกมอด
นะครับต่อไปตัวนี้เป็นไมค์ลอยเหมือนกันนะครับของอันนี้ Shure เหมือนกันไหม Shure นะครับ
ชัวร์
U ยู จี เอ็กซ์ ยี่สิบเอ็ดนะครับตัวนี้นะครับสวยมากเลยดูลูกใหม่นะครับดูลูกใหม่ก่อนนะครับ
อืม
ทำไมมันสวยอย่างนี้นะครับอุ้ยพอดีมือครับผมนี่นะครับ
จะนับ
จะนับนะครับเอาไปรำไปร้องเพลงนะครับผมตามกระท่อมนะครับโอ้ได้เลย
อ่าครับเอ้ยเฮ้ยผู้ชิงเนี่ยห้ามเอาไปร้องคนเที่ยวนะครับผมที่กระท่อมเดี๋ยวจะ
นะครับ นะผู้ชิง นะครับนะครับผม ตัวนี้
กระชาย
ตัวนี้เป็นอะไรเป็นรุ่นสีเสานะครับ
นะครับผม สี่เสา
นะครับสีเสาเด้อครับนี่นะครับ
ตัวนี้ก็ ยี่สิบเมตรสิบห้าเมตรยี่สิบเมตรสามสิบเมตรสี่สิบเมตรแล้วแต่พื้นที่นะครับผมเนาะต้องแจ้งตามตรงตัวนี้มีกันกระแทกมาให้สภาพสวยสายโฟนมาให้หนึ่งคู่
นะครับนะ นะฮะ นะครับ
อะแดปเตอร์ครบ
ตัวนี้เท่าไหร่นี่
ตัวนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมได้มาไม่แพงก็ขายถูกๆนะครับ
เยอะเมืองเลยครับหนึ่งพัน ราคาทุกชิ้นยังไม่รวมส่งเด้อครับพี่น้องครับนะครับ
ยัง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 นะครับผมอ่ะต่อเลย
นะครับ ต่อไปเป็นมาดู mix อะไรนี่อ่านไม่ออกนะครับ
ของ Alesis นะครับผม
Alesis นะครับผมนี่สวยๆเลยครับโอ้ฝุ่นนิดนึงนะครับพอทำความสะอาดแล้วรถวิ่งวิ่งผ่านนะครับผมตัวนี้ใช้งานปกติเลยนะครับมีเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์นี่ครับนี่นะครับ
เอเลซิส ชุดเอฟเฟกต์
โอ้นี่จะบอก delay บอกอะไรได้หมดเลยครับท่านจะปรับเอาแบบไหนก็
ตัวนี้แท้นะครับเอเลซิสแท้เสียงดีมากนะครับผมสองพันเจ็ดร้อย
แท้นะครับ นะครับ ตัวนี้
บาทเท่านั้น
นะครับผมอู้ใช้งานเสียงผม test แล้วเสียงดีมากเลยไม่อยากได้แต่ไม่มีตังเอาครับผมนะครับผมท่านใด
อืมอืมนะครับผม พี่เป้บอกเงินเดือนออกก็ไปเลี้ยงเด็กหมดนะครับผม
นะครับท่านใดเอาก็
ติดเด็กนะครับผม
นะครับแคปหน้าจอตามนี้เลยนะครับผมราคา สองพันเจ็ดร้อย บาทยังไม่รวมส่งนะครับผมอ่ะ
อ่ะ
นะครับตัวนี้นะครับ
วางไปโน่นเลยลูกพี่วางไปโน่นเลย
นะครับ นะครับเดี๋ยวก่อนนะครับโอ้นะครับสายระวุ่นนะครับผม นะครับอ่ะนะครับ เนาะ
ไม่เป็นไรวางเลยวางเลยอ่ะต่อเลย
นะครับตัวนี้
โอ้เนี่ยฝนตกนะครับเมื่อกี้
นะครับนะครับ
สองเม็ด
นะครับ
ฝนตกสองเม็ด
อันนี้เป็นสี่ channel นะครับรุ่นอะไรนี่ยี่ห้ออะไรเอ่ยนี่ครับ
อ่ะต้องเสียบไฟถึงจะเห็นนะครับยี่ห้ออะไรไม่รู้แต่แต่เสียงดีมาก
นะนะครับผม แต่ตัวนี้เสียงดีนะครับผมสี่ channel ราคาตัวนี้ สามพันเก้าร้อย บาทถ้าได้หาอยู่หนึ่งยูนะครับผม
สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม
นะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับผม
ด้านหลัง อ่ะนะครับ
เป็นอ่า Speakon แล้วนะครับตัวนี้นะครับผมอ่ะ
ไปคอนเจ็ค
ถ้าได้เอาก็
เอ็กซ์ แอล อาร์
ทักมากันเลยกันนะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับใช้งานปกตินะครับไม่มีคอแก๊กนะครับผมนี่นะครับอ่ะโอเคนะครับผม
ตัวล่าง
ต่อมาเป็น Pro Eurotech นะครับ Pro Eurotech สองพันเก้าร้อย บาทนะครับตัวนี้รุ่น Pro สองพันห้าร้อย นะครับผม
โปรสองพันห้า
ตัวนี้ใช้งานปกติเหมือนกันนะครับไฟขึ้นปกติเลยนะครับผม
สองพัน
สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง
สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมอ่ะต่อเลย
นะครับ ครับผม อันนี้มาถึง แอม Switching นะครับผมตัวนี้เป็นอะไรนี่อ่านว่า
ก็หน้าดิจิคาร์แต่ของของเอาง่ายๆของช่างวัดนะครับวัดซาวนะครับของวัดซาว
DigiCraft นะครับ นะครับ วัดซาว นะครับแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับ ที อาร์ ค่าละสี่คู่นะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าเป็นมี sink เดียวนะครับแต่ว่าค่าละสี่คู่นะครับนี่แยกแยกนะครับซ้ายขวาตรงนี้เลยนะครับตามนี้นะครับผม
ตัวนี้ดันอะไรได้มั่ง
ตัวตัวนี้ดันเอ่อสิบสองนิ้วข้างละสองถึงสามดอกได้เลยนะครับผมสิบห้าข้างละสองดอกนะครับ เอ่อสิบแปดได้ไหมสิบแปดได้ไหมลูกพี่
โอ้ผมว่าน่าจะได้ switching ใหญ่มาก
ครับก็
switching ดูใกล้ๆนี่ใหญ่จริงครับผมก็ถ้าวอยสามเนี่ยข้างละหนึ่งถึงสองเนี่ยผมว่าสบายนะ
วอยสาม เอ่อวอยถ้าถ้าถ้าสเปซได้ได้ถึงวอยสี่แต่โครงปั๊มมาได้อยู่ครับผม
นะครับผม อืมเนาะ
นะครับ
คงปั๊มเป็นอบอ้อมเหมือนที่ผมกำลังจะลงขายนี่ได้นะครับผมเพราะผม
นะครับ ได้เลย
test แล้วนะครับผม
นะครับ ตัวนี้ไม่หนักนะครับนี่นะครับนะครับ
อะโล test ให้เรียบร้อย
นะครับประมาณสี่สิบโลนะครับผมนี่นะครับสี่สิบโล
เออสี่สิบกิโลนะครับผมอ่ะ
นะครับ โอเคนะครับ
ราคา
สามพันสองร้อย บาทนะครับเท่านั้นเองนะครับ
ค่าจัดส่งสองร้อยบาทนะครับผมสามพันกว่าบาทแต่ท่านดันดอกได้หลายดอก
นะครับผม ครับผม
ก็รับงานราคาเท่าตัวสองหมื่นเอาง่ายๆอ่ะราคารับงานอ่ะโอ้อย่าไปซีเรียสครับ
นะครับโอเค ครับผม มาเป็น mix sound base นะครับผม sound base ตัวนี้นะครับวู้สวยนะครับสวยมากเลย
อืม ตัวนี้มีบลูทูธ
นะครับ นะครับใช้งานปกตินะครับผม
มีบลูทูธบลูทูธ
มีหกช่องไมค์นะครับนี่มีมีเอฟเฟกนะครับผมกรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปสองนะครับผมนี่ใช้งานปกติ main แอล อาร์ นะครับ ยู เอส บี นะครับตัวนี้บู ยู เอส บี บลูทูธนะครับได้หมดเลยนะครับตัวนี้ขายอยู่เท่าไหร่นี่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง
สองพันเก้าร้อยบาทซาวเบส
นะครับตัวนี้เสียงดีนะครับเอฟเฟกต์เทนะครับนี่นะครับท่านใดหาอยู่ก็จัดนะครับผมอ่ะนะครับ
อืม อ่ะ เมืองเกลือ อ่ะขายครอสหน่อยสิ
อันนี้ cross นะครับ cross modify นะครับตัวนี้เป็น cross สามทางเนาะครับนี่แปดร้อยบาทครับผมท่านใดเอาก็ทักมานะครับผมอ่ะแล้วก็อะไรนี่ บี ไอ เอ่อ อี คิว นะครับสไลด์สั้นชั้นเดียวนะครับผมตัวนี้ Pro Eurotech นะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับผมอ่ะ Modify อันนี้ อี คิว สไลด์ยาวสองชั้นนะครับแบบนี้เลยนะครับตามภาพเลย
โอ้ตัวนี้ไม่ได้แกะให้ดูข้างในตัวนี้เป็นเป็นปิ้นนอน
นะครับ พินนอน นะครับพินนอน
ปิ้นนอนนะครับ
นะครับ
เสียงดีมาก
ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ
เอาตำหนินิดนึง
ตำหนินิดนึงนะครับตัวนี้นะครับใช้งานปกติแต่ตำหนิอยู่ที่ สี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับตัวนี้ถ้าเราแฟลตไว้น่ะมันดังปกตินะครับถ้าเราไปขยับนี่จะดังกรุกกรักกรุกกรักนะครับนิดเดียวนิดเดียวนะครับผม
แต่แต่ถ้าไม่แตะก็ไม่เป็นไรเสียงออกปกติเลย
ถ้าไม่แต่ ครับผมถ้าแฟลตเปิดอย่างนี้ก็เสียงออกปกติเลยครับหนึ่ง
จะดันขึ้นก็ได้แต่ดันขึ้นก่อนจะเปิดเสียง
ใช่ใช่ก็ดันขึ้นก่อนแล้วก็ค่อยเปิดนะครับผมนะครับ
อ๋อ อ่ะ นะครับผมราคาย่อมเยาเลยนะครับแนะนำเลยเสียงดีมากนะครับ
นะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับผมนะครับ
โอ้คราว
อันนี้ ใครใครหรือคราวนะครับ
เงย อ่ะวันนี้คิดมุกไม่ออกร้อนจัดนะครับ
นะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้คราวแท้นะครับ สามพันเก้าร้อย บาทเนี่ยคราวแท้รูปมงกุฎนะครับผมนี่นะครับ
เออ
นะครับ
เอารุ่นรุ่นสะเดยรุ่นสะเดย
ใช้ใช้งานปกติเลย รุ่น P เอ่อ L P S หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ Power นะครับตัวนี้นะครับใช้งานปกติเลย
สามพันเก้าร้อยบาท
นะ สามพันเก้าร้อยบาท
เสียงดีมากนะครับดันกลางแหลมนี่ผมแนะนำเลยครับ
เสียดีนะ นะครับ
กลางแหลมนี่ชัดมาก
เนื้อ เห็นแต่อย่างนี้อย่าดูถูกด้วยครับเสียงดีนะครับนี่นะครับ
นะครับ เสียงดีมากครับ
นะครับอ่ะนะครับใครเอาก็ทักมาก็แล้วกันนะครับผม
ขายขายอะไรก่อน
สายสายลำโพงเลยครับ
สายลำโพงเลยนะ ผมนึกว่าจะไปขายดอก
เอฟ ซี รอนะครับผม
อ่าเดี๋ยวผมผมนั่งแล้ว ผมนั่งบนโต๊ะนะครับอ๋อพี่เป้ว่าไป
อ่ะนะครับผม ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับสี่คูณ สองจุดห้า
เอาวางคู่ๆกันเลยวางทับไปเลย
นะครับ นะครับผมนี่นะครับผม
นี่ใกล้ๆเลยเอามันมีเป็นสองม้วน
มี มีมีมียางละขดนะครับ
นะ
หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับยังไม่รวมส่งนะครับตรงนี้
หนึ่งพันสองร้อยบาท
นะครับ นะครับสี่
ราคาต่อม้วน
นะครับตัวม้วนนะครับผม
ราคาต่อม้วน
นะครับสี่คูณ สองจุดห้า สามสิบสาม เมตรนะครับคนละสามสิบสามเมตรคนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับยังไม่รวมส่งนะครับผมอ่ะ
หนักหนักนะครับตัวนี้หนักนะครับ
นะครับมันหนักนะครับก็ตอนนี้นะครับบอก เอฟ ซี ไปก่อนนะครับว่าเอ่อคนส่งได้ได้ขึ้นราคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต้องเข้าใจทุกท่านด้วยนะครับผมว่าทางเราก็ทางร้านก็คิดตามจริงนะครับติดตามคำส่งจริงแน่นอนนะครับ
อืม นะครับ
นะครับเห็นใจเราด้วยนะครับผมก็
ครับ ตาม
นะครับผม
ตามตามจริงยังเก็บเลย
นะครับก็ไม่รู้ทำไงบางทีเราคิดผิดก็ให้ลูกค้าไป
<laughs> เอา นะครับผม เอายกมา
นะครับตัวนี้นะครับ
ให้ลูกค้า
สองคูณ สองจุดห้า นะครับยี่สิบห้าเมตรหกร้อยบาทนะครับผมนี่นะครับท่านเอาถ้าได้เอาทักมานะมีสเปคคอนนะครับนี่เป็นเป็นสเปคคอนอะไรเนี่ยนะลูวี่อ่ะเขาเรียกเขาเรียกอะไรนะ นะครับตัวนี้เป็นตัวของดีนะครับแบบนี้อ่ะ
เหรอ
นิวทริกหรือเปล่าครับไม่ใช่ไม่ใช่นิวทริกนะครับนี่
เย้ ไม่ใช่ไม่รู้ของอะไรหรอกนะครับใช้ได้
ไม่ใช่ นะครับแต่ของของดี
ของดีเลยน็อตตัวใหญ่
นะครับผม อ่ะหกร้อยบาทนะครับผมอ่ะ
อ่ะ ตัวนี้
ตัวนี้สายนะครับผมสองคูณ สองจุดห้า ยี่สิบเอ็ดเมตรห้าร้อยบาทนะครับผมนี่สเปคคอนเป็นแบบนี้เลยนะครับแต่ตัวตัวเนี้ยเขาเยอะเยอะในใช้ดีนะครับแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับ
อ่ะต่อไป
สองคูณ สองจุดห้า ยี่สิบเมตรนะครับห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมอ่ะถ้าได้เอาก็ทักมากันละกันนะครับผม
อ่ะนะครับ
นี่
ตามนั้นเลยพี่เป้บรรยายไป
นะครับ สี่ร้อยบาทรวมส่งครับผมเออนี่สองคูณสองสองคูณ
แคปมา
สองจุดห้า สิบเจ็ดเมตรนะครับแคปมา
ถ้ารวมส่งนะจะเขียนข้างหลังว่าส่งนะครับผมไอ้ที่ไม่ได้เขียนเนี่ยก็คือยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับตามนั้นเลยเอา
นะครับผมนะ นะนะครับผมว่า อ่ะตัวนี้นะครับผม สองคูณ สองจุดห้า สิบเจ็ดเมตรสี่ร้อยบาทรวมส่งไปเลยนะครับตัวนี้นะครับเอาขายบ้างละ
อ่ะ นึกว่าจะพูดคนเดียวผมขี้เกียจขัดจังหวะเอาเป็นว่าตัวเนี้ยสองคูณหนึ่งจุดห้ายี่สิบเมตรสี่ร้อยบาทรวมส่งให้นะครับผม
นะฮะ นะครับผม
ผ่านไปเลย
ผ่านไปเลยนะครับถ้าได้ก็ทักมา
อ่ะ อ่ะต่อไปยกมา ยกมาสเต้
สเต้ครับผมนี่
สามร้อยห้าสิบบาทยาวสิบเมตรนะครับผมชุดหนึ่งเนี่ยจะมีสายนะครับไวรัสของแล้วก็มีก๊อกแก๊ก
นะครับนี่ นะฮะ
ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กแก๊กกึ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 กเฮ้ย
เจือ นะครับ นี่นะครับชุดละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรวมส่งรวมส่งไหมอ่าสามร้อยสิบ
น้ำแตกกระจายเปรียดนะครับน้ำลาย สามร้อยห้าสิบรวมส่งให้เลยนะครับผมสามร้อยหนึ่งหนึ่งชุดนี่สามร้อยห้าสิบแต่ท่านถ้าถ้าท่านเอาหนึ่งคู่น่ะ
นะครับผม ครับ เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยบาทรวมส่งเท่านั้นนะครับราคาถูกมากถ้าเอายกคู่นะครับผม
นะครับนะครับ อันนี้นะครับเป็น network นะครับ
ต่างกันตรงไหนวะเนี่ย
network ตัวนี้เป็น หนึ่งคูณหนึ่งนะครับหนึ่งคูณหนึ่งมีอยู่สี่ตัวนะครับนี่แบบนี้เลย
ไปขุดมาจากไหนเนี่ย
นะครับตัวนี้นะครับสามร้อยบาทเองสี่ตัวสามร้อยครับ
สี่ตัวสามร้อย
ครับตัวนี้ของ เอ็น พี อี นะครับนี่ไม่ใช่ตัว
รวมส่งยัง
รวมส่งไหม
โอ้สามร้อยบาท
ถูกไหม
รวมส่งตายมาค่าที่เลยนะค่าส่งค่าแพ็คผมเนี่ยผม
อ่า ค่าค่าส่งคอหนึ่งร้อยบาทเนาะ
เอาเป็นสี่ร้อยรวมส่งสี่ตัวนี่สี่ร้อยรวมส่งสี่ร้อยรวมส่งอ่ะ
ตัวนี้เนาะ นะครับ ครับ
ออกไป
อันนี้อันนี้เท่าไหร่นี่นี่ราคาตัวนี้
ตัวนี้ตัวละร้อย
ตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
สี่ตัวสี่ร้อยรวมส่ง
สี่ตัวรวมส่งนะครับผมอ่ะ
สี่ตัวสี่ร้อยรวมส่ง
นะครับ นะครับ
อันนี้เหมือนกันอันนี้เหมือนกันอันนี้เหมือนกัน
นะ แต่เสียงเหมือนกันนะครับ
เสียงเหมือนกัน
นะครับผม
นะครับ
นี่
อ่ะตามนี้นะครับผม
ถ้าเราทักทักมาแล้วครับทางร้าน
อาระวินนะครับผมตอนนี้ระวินแล้วนะครับผมอ่ะ
นะครับรุ่น นะครับตัวนี้นะครับผมดอกโกบริ
ไหนลุงตรีไปไหนแล้ว
นะครับดอกโกบรินะครับนี่นะครับ
ลุงตรีเดินไปไหน
ดอกเดิมๆเลยนะครับพี่น้องเดิมสวยมากนี่คอ
อู้เดิมสวยมาก อ่ะ
คอก็สวยนะครับผม
สิบสามนาทีแล้วลูกพี่อ่ะไปแล้ว
นะครับผมตัวนี้เดี๋ยวให้ดูตูดนะครับนี่ตัวนี้นะครับผม
เอ้ย ตูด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 ดอก
นะครับ อบอ้อมนะครับตัวนี้นะครับสิบสองนิ้วนะครับดีพีเดนแปดโอห์มนะครับโกบรินะครับตัวนี้หกร้อยวัตต์นะครับผมใช้งานปกตินะครับตัวตัวว่ามันเดิมมากเลยนะครับผมเอาให้ดูทั้งสองดอกอ่ะ
นี่นะครับมีสองดอกนะครับดอกละหนึ่งพันบาท
นะครับนี่ นะครับดอกนี้ก็สวยนะครับนี่ฝุ่นเฉยๆนะครับเลียก็ออกแล้วนะครับผม้
เฮ ย
นะฮะนี่ถ้าเอาก็ทักทักมาก็แล้วกันนะครับนี่
อ่ะนะครับ ดอกละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นโครงหล่อนะครับรับประกันเสียงดีท่านจะประกอบใส่ตู้
นะครับ
พร้อมฟังเลยก็ได้ผมมีแหลมให้เลือกราคาตั้งแต่สามร้อยห้าสิบบาทไปจนถึงเกือบ หนึ่งพัน หรือพันกว่าบาทก็มีนะครับท่านสามารถเลือกได้นะครับผม
นะฮะ นะครับหรือจะมาฟังที่ร้านก็ได้ครับผม
ได้ตู้เปล่าก็จะมีราคาเริ่มตั้งแต่ใบละห้าร้อยนะครับผมเนาะประกอบให้ท่านพร้อมดัง
นะฮะ นะครับ นะครับ
ฟังกันชัดๆเต็มๆ
นะครับผม
ปิงคน้อยบึ๊บนะครับผม
อันนี้นะครับผมนี่อบอ้อมนะครับผมอบอบอบอ้อมสิบแปดนิ้วโครงปั๊มนะครับผมนี่นะครับ
นะ โอ้สภาพสวยแท้
เดิมนะครับดอกเดิม
เออ
ตัวนี้ดอกละหนึ่ง
โอ้พลิกไปพลิกมาผมตาลายหมด
คู่คู่ละหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับผม
นี่นะครับดอกเดิม
นะครับดอกเดิม
ไว้กี่นิ้ว
ร้อยสี่นิ้วครับตัวนี้นะครับ
ไว้สี่นิ้วเดิมๆ
นะครับตัวนี้รุ่น
คู่ละ
คู่ละหนึ่งพันแปดร้อยบาทเท่านั้นเอง
นี่นะครับราคาแปะตรงนี้นะครับหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับผม
นะครับ นะครับ ตัวนี้หนึ่งพันวัตต์นะครับนะครับนี่เก้าสิบแปดเดซิเบลเลยนะครับผมตัวนี้รุ่น เอ่อ โอ บี ซี เก้าศูนย์เจ็ด นะครับผม อ่ะ
โอ บี ซี ดี อีนะครับเอฟ
นะครับผม
จี
นะครับตัวนี้เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นดอกอ่าไม่เดิมนะครับ
นะครับผม
คู่นี้นะครับนี่คู่นี้เนี่ยคู่นี้นะครับผม
คู่นี้นะครับ
นะครับราคานะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทตัวนี้ดอกมันไม่เดิมนะครับนี่ดอกมันซ่อมมาแล้วนะครับ
อ่ะผมถ่ายเชียงเชียงหน่อย
นะทาสีเฉียงเฉียงนะครับนี่
แต่ก็ซ่อมมาถือว่าใช้ได้นะครับ
แต่ว่าไม่ไม่ไม่เบียดนะครับนี่
ซ่อมซ่อมมาสวยใช้ได้เลยนะครับถ้าเขาไม่ทากาวยางนะเขาทากาวตัวอื่นทามาดีๆอ่ะผมว่าผมว่าสวยเลยนะครับ
นะครับ ใช่ ถ้าทากาวดำแบบสวยๆนะโอ้สวยนะครับแต่ตัวนี้ใช้งานปกตินะครับตุ๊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 บนี่ครับผม
ครับ ใช่ เสียอย่างเดียวช่างไก่ ก็คือ
มา
นะ
ตามฝีมือครับผม
พูดไม่ออกนะ
นะครับไม่พูดแล้วครับ
ถ้าถ้าเป็นผมใส่เนี่ยรับรอง แย่กว่านี้อีก
นะฮะ
อ่านะครับผม
อ่านะครับตัวนี้เป็นนาโนวานะครับตัวนี้เป็นโครงหล่อเด้อนะครับผมสวยๆเลยแม่เหล็กเอ่อยี่ห้านะใช่ไหมพี่ยี่ห้าไหม ยี่ห้ามิลนะนี่
ยี่ห้าแม่เหล็กยี่ห้าแม่เหล็กใหญ่
นะครับผม แม่เหล็กยี่ห้านะครับรหัสตามนี้เลยนะครับ
ยี่ห้าหรือสองร้อยยี่สิบก็ไม่รู้เอาเป็นว่าท่านซื้อไปวัดดูเองนะครับผมเนาะ
นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับหนึ่งพันสองร้อยวัตต์นะครับผมที่แปดโอห์มนะครับ
คู่เท่าไร
ตัวนี้คู่ละ
คู่เท่าไรเดี๋ยว
คู่ละสองพันสองร้อยบาทนี่
คู่ละสองพันสองร้อยบาทโครงหล่อเดิมหนึ่งซ่อมหนึ่ง
นี่ นะครับ เดิมหนึ่งซ่อมแต่ตัวเดิมอ่ะสวยมากเลยน่าเลียมากเลยครับนี่นะครับมันมันเวลาเปิดเบสในดังตึบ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 เลยนะครับผมว่า
เนี่ยนะ อ่ะนะครับ อืมเอออ่ะอ่ะตัวดู
อ่ะตัวดอกดอกซ่อมดอกซ่อมดูดูดูสภาพหน่อยนะครับนี่
ดูดูหน้าตัวส้มโอ้โหนะครับ
นะครับใส่กาวมาแบบนี้นะครับ
ตัวนี้ก็เจ้าของน่าจะมีตังพอสมควรนะครับเพราะมีตังซื้อกาวใส่เยอะนะครับผมเนาะเนาะ
กาวเยอะนะครับ <laughs> นะครับ
ถ้าถ้าถ้ามีตังไม่ค่อยเยอะก็ใส่กาวยางนิดๆเละๆอย่างนี้นะครับอันนี้ตังเยอะอันนี้กาวแพงด้วย
นะครับนี่นะครับ
เอ บี
นะครับผมนี่นะครับอู้นะครับอ่ะท่านใดเอาก็ทักมา
เสีย เสียอีกรอบตัดทิ้งอย่างเดียว
ครับครับผมนะครับ
เอาตู้เทอร์โบขายตู้เทอร์โบหน่อย
อันนี้เทอร์โบหน้าเอออะไรนะเทอร์โบเจ็ดสิบนะครับใช่ไหมเจ็ดสิบแปด
อ่าตัวนี้สูงเจ็ดสิบลึกลึกมาหน้าลึกไปหลังนี่แปดสิบผมวัดแล้วแปดสิบหน้ากว้างอยู่ห้าสิบห้านะครับผมห้าสิบหกห้าสิบห้า
นะครับเจ็ดสิบ นะครับ นะครับ จะเป็นฝา ฝาบนนะครับเป็นฝาบนเลย
ฝาบนสวย
นะครับตัวนี้นะแบบนี้เลย
ตู้ ห่อมาแบบนี้เลยนะครับ
นะครับมี
ข้างในข้างในไม้ภูเขา
มี มีมีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ทีนัททีนัทใส่
ไม่ใช่เนี่ยเนี่ย
อันนี้ผ้าห่มเขาเรียกผ้าห่มหมอย
มามี มามีนะครับผม
หมอย
นะครับมีแบบนี้นะครับ
ใส่ใส่หมอยมาเต็มลำนะครับหมอยอาจจะรกหน่อยแต่เสียงดีแน่นอนนะครับ
นะครับ นะครับ นะครับเสียงดีแน่นอนนะครับผมอ่ะ
หูยกเหล็ก
นะครับ
พี่เป้หูยกเหล็ก
ครับมีหัวเหล็กครับ
หูยกเหล็ก
หัวเหล็กขอบเหล็กนะครับสเปคคอนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ
มุมเหล็ก มุมเหล็ก สเปคคอนเป็นเป็นหลบฝนนะครับผมเนาะเป็นหลุมเข้าไปข้างในผมเลยพูดว่าหลบฝนนะครับผมเพราะบางท่านแปะข้างหน้าข้างนอกเอาอันนี้เป็นเป็นสเปคคอนหลบฝนนะครับผมมาตามนี้นะ
นะฮะ ครับ นะครับอันนี้
นะจ๊ะ
W ช่างเป็กนะครับผมนี่นะครับ ดับเบิลยู แปดสิบ นะครับผม
ดับเบิลยูแปดสิบ
อันนี้นะครับเป็นมือจับเหล็กนะครับขอบเหล็กสเปคคอนเพจหลบฝนนะครับตัวนี้นะครับมาดูเพจหลบฝนนะครับผมนี่นะครับช่างเป็กซาวนะครับ
ดับเบิลยูแปดสิบ อ่าอันนี้เขาเรียกว่าหลบฝนของแท้นะครับเป็นเหล็กนะครับผมตัวเมื่อกี้
นะครับ นะครับไม่เปียกไม่เปียกแน่นอนนะครับ
อ่าไม่เปียกนะครับ
นะครับ
อ่าถ้ากลับด้านนี้เรียบร้อยนะครับผมเนาะ อ่ะใบละเท่าไหร่อันเนี้ย
อ่าหนึ่งใบหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับผม
ใบละหนึ่งพันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสภาพดีมาก
ครับผม นะครับ นะครับมีอยู่สี่ใบแนะนำให้ตั้งแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็เสียงกลางขึ้นไปอีกนะครับผม
มีขามีอะไรด้วย นะครับเสียงกลางวางข้างล่างนะครับกับพื้นเสียงเสียงกลางว่างข้างๆนะครับ
นะครับ นะครับสี่ใบก็เท่าหัวเลยนะครับผมก็ตอนนี้เสียงเบสจะลอยนะครับลอยไกลแน่นอนนะครับผม
อ่ะ ครับผม ครับเสียงเน้นเสียงเบสลอยไกลนะครับผมเสียงกลางวางกับพื้นนะครับผมเนาะ
นะครับ เสียงกลางให้ดังอยู่กับที่บอกครับ
ดังอยู่กับพื้นนะครับจะได้ไม่หนวกหูชาวบ้านเขานะครับผมตามนั้นแหละอันนี้ชุดละพันสี่
นะฮะ นะครับ นะครับผม
สี่ใบพันสี่
อันนี้ใบละห้าร้อยครับผม
ใบละห้าร้อยหน้าตาอย่างนี้นะครับใบละห้าร้อย
ใบละห้าร้อยในงานอย่างนี้เลยอันนี้ด้านหลังอันนี้ด้านหน้านะครับผม
มีตะแกรงให้ครบนะครับผมเนาะ
นะครับผมตัวนี้นะครับถ้าท่านซื้อไปเอาใบกระดาษทรายซ้อนนะใส่ลูกหมูขัดนิดหน่อยให้มุมวงกลมนะครับสวยเลยนะครับ
ไม่เป็นไร
นะครับ
ไม่เป็นไรใส่ดอกไปก็เมืองเกลือแล้ว
นะครับ นะครับผมอ่ะอันนั้นครับผมนั่งสติ๊กครับผมยังได้ขายนะครับผมไว้หมาครับ
อื มอ่า นะครับตู้เทอร์โบมาจากไหนนี่หนึ่งใบ
อ่ะตัวนี้ใครต้องถูกไปเลยนะครับผมอ่ะ
ขายกี่บาท
ใครกี่บาทดีนะครับตัวนี้
สองร้อยบาท
สองร้อยบาทมาเอาครับนี่
หูยกเหล็ก
นะครับค่าส่งแปดร้อยครับ
มุมพลาสติก ตู้นี้ใบละสองร้อยบาทค่าส่งอยู่หกร้อย
ครับผม
นะครับผมเนาะ
ค่าส่งหกร้อยแน่นอนแต่มารับเอง สองร้อยอ่ะเอาไปนะครับผม
ถูกต้องนะครับนั่งร้านเรามีนะครับนั่งร้านมีเยอะนะครับผมเนาะท่านใดสนใจอยู่ใกล้นะครับเข้ามาดูได้นะครับนั่งร้าน
นะครับผมตาลปัดแล้วก็มีนะครับผมตาลปัดนะครับนี่
<laughs> ตาลปัด
นะครับ
ขายเท่าไหร่ตาลปัดนี้
นะครับนะ ยะทานะครับผมนะฮะเออ
พร้อมปลั๊ก หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่แปดเก้า
นะครับ นะครับ นะครับตัวนี้เรียกตาลปัดมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับเก้าตาลปัดนะครับผมนะครับ
<laughs>
อ่ะท่านใดเอาก็ทักมาแล้วกันตัวนี้เท่าไหร่ห้าร้อยบาทนะครับ
ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทห้าร้อยบาท
นะครับแถมสายไปเลยนะครับผมอ่ะนะครับสายเอาก็
ปลั๊กตัวเมียปลั๊กตัวเมียของวีน่านะครับผม
นะครับ นะครับนาวีนะครับนะครับ
อ่ะ เอานะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็หยอกล้อกันเล่นนะครับผมเนาะ ก็ห่างหายไปหลายวันหลายท่านอาจจะคิดถึงก็ว่าได้นะครับผม
นะฮะ
ก็เอาเป็นว่าร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์เช่นเดิมนะครับผมก่อนจะจบคลิปนี้ก็ขอรบกวนก็คือแจ้งไปว่าร้านเราไม่มีเก็บปลายทางนะครับผมก็เช่นเคยมีแต่ปลายคางนะครับผม
อีกแล้วแตกต่างไหม
ก็ท่านใดไม่เอาก็ผมขอร้องนะครับ ไม่เอาก็ขอร้องว่า
ก็
ก็อย่า
แนะนำท่านนิดนึงนะครับถ้าท่านจะเข้ามาดูเฉยๆก็เราก็ไม่ว่าไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมยินดี
เออเนาะ เออ เออก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมยินดี
นะครับรับรับคำติชมนะครับว่า
อือฮึ
ท่านที่จะอะไรนะแนะนำให้เราทำคลิปแบบไหนนะครับมีความมีอ่าเทคเทคนิคอย่างครับเทคนิคยังไงก็
อ่า
แนะนำมาก็แล้วกันนะครับผม
ไม่ได้เรียนเทคนิคด้วยผมอ่ะ
นะครับผมไม่ได้เทคนิคอาชีวะก็ไม่ได้เรียนนะครับแต่แต่ผ่านนะครับผม
อืมไม่ได้เรียน นะครับขี่รถผ่านทุกวันเอาเอาเป็นว่าเช่น
นะครับ นะครับผ่านทุกวัน นะครับ
นั้นแหละครับประมาณนั้นเนาะ
นะครับ นะฮะ
เราไม่มีเก็บปลายทางนะครับผมเช่นเคย
นะครับ ราคาทุกชิ้นนะครับที่เราลงไปก็ตัวไหนรวมส่งได้เราก็รวมส่งให้ตัวไหนรวมส่งไม่ได้เราก็คิดรวมอีกส่งอีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่าค่าขนส่งขึ้นจริงๆนะครับแจ้งให้พี่น้องได้ทราบนะครับผมอ่ะคลิปนี้นะครับผม
อ่ะเนาะ เนาะ เนาะพี่เป้จัดไปตามนั้นแหละ
กับ ครับผม นะครับร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์นะครับเบอร์โทรตามนี้ท่านใดที่จะเอา เอาเอาของนะครับที่ลงคลิปไปเมื่อกี้นะครับ add ไลน์มาเบอร์นี้เลยนะครับศูนย์แปดหกเจ็ดสามศูนย์ห้าสี่สองหนึ่งนะครับผมเอาใหม่นะครับศูนย์แปดหกเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์สองหนึ่งนะครับผม
เยอะนะครับไม่ถูกต้องสักทีเอาเอาเป็นว่าโมอยู่นั่นแหละเอาเป็นว่าจบคลิปแล้วกันเนาะพี่เป้เอาขอบคุณครับสวัสดีครับผม
นะครับ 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 โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับผม